วันเกิดเนี่ยมีอิทธิพลซึ่งมายมองว่าดูได้มแม่นกว่าการดูลาศีนะวันพุธนะคะวันพุธเนี่ยอยากให้ระวังเรื่องของรถยนต์รถยนต์เนี่ยถ้ามีเลข4เลข8แล้วเป็นรถยนต์สีขาวสีเขียวสีเทาสีเทาขุนใช่ยังงี้สีเทาขุนไ,ไม่ใช่สีเทาที่แบบว่า b, แวบๆนะให้ระวังเรื่องของ Uber อุบัติเหตุนิดนึงแล้วก็คนเกิดวันพุธเนี่ยให้ระวังเรื่องของความเครียด S <s <ans> <S ที่จะเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องงานกับเรื่องของคนรอบข้างที่เขาพูดหรือทําให้รู้สึกว่าเราไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่แล้วเราเริ่มดาว<น>อย่าไปสนใจคนรอบข้าง<น>ต้องแข็งแรง<น> <spe as> เพิ่มวัคซีนให้กับตัวเองตรงนี้รอดปลอดภัยไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่แนะนําให้กู้เงินเพิ่มเคลียร์ของเก่าให้จบก่อนนะคะมีโชคถ้าหาแหวนสีดำมาใส่ที่นิ้วชี้ข้างซ้ายข้างไหนก็ได้น่นะคะทั้งพุดธกังวันกังคืนเลย แล้วก,ก็อยากให้ปล่อยปลาดก้9ตัวอันนี้ช่วยในเรื่องของโชคลาภการเงินให้ดีขึ้นเร็ว